แฟนคลับชื่นใจค่ะ พระเอกดังโผล่กลางไอจีนางเอกสาวหลังถูกลือเลิกเงียบ จากกรณีที่แฟนคลับใจหล่นวูบเมื่อจู่ๆคู่รักสุดหวาน ก๊อต อิฐพัฒฐานิช และลิซซี่ อลันเนต ดีคาบาเลส ไลฟ์โมเมนต์น่ารักหวานชื่นไปนาน จนถูกจับตามองความสัมพันธ์รักสั่นคลอนหรือเปล่า ซึ่งแฟนคลับก็ต่างพากันคอมเมนต์ถามไถ่บอกคิดถึงทั้งคู่ค่ะ ล่าสุดมีโมเมนต์ทำให้ชื่นใจขึ้นมาหน่อยเมื่อสาวลิซซี่โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุแคปชั่นว่า May somehow soulade you earth now day and may smile and light no way far away ซึ่งงานนี้หนุ่มก๊อตก็ได้เข้ามากดไลค์จนแฟนคลับต่างคอมเมนต์ว่าแฟนกดถูกใจแล้ว FC รู้ยัง เห็นแล้วดีใจมากแต่โพสต์ก่อนไม่เห็นกดเลยค่ะ แฟนเขามากดไวเวอร์ใครเกี่ยวไม่เกี่ยวก็ปล่อยไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ